เคล็ดลับผิวดีผิวใสที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคนไม่ได้ใช้สกินแคร์แพงๆ ไม่ฉีดไม่เลเซอร์ แต่หน้ากลับใสกว่าคนที่ดูแลตัวเองแบบดีสุดๆ เพราะในทางแพทย์จีนนะคะ เราเชื่อว่าผิวคือกระจกที่สะท้อนสุขภาพภายใน ถ้าเลือดและระบบการย่อยอาหารนะคะ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นเนี่ยมันดี ผิวเราก็จะดูสดใสแข็งแรงดูมีสุขภาพดีตามไปด้วย ถ้าเลือดไหลเวียนดี ระบบดูดซึมแข็งแรง ผิวก็จะไม่แห้งไม่หมองไม่พังง่าย แต่ถ้าทุกวันนี้นะคะ เรายังดื่มน้ำเย็นเป็นประจำ นอนดึกทุกวันชอบรับประทานกลุ่มพวกของหวานของมันของทอดของดิบหรือว่ามีอาการเครียดเรื้อรัง นี่แหละค่ะ คือตัวบล็อกผิวสวยที่สกินแคร์หรือว่าอะไรก็เอาไม่อยู่ ดังนั้นมาผิวดีสดใสไปด้วยกันกับ 7 เคล็ดลับผิวดีสดใสสไตล์แพทย์จีนค่ะ อย่างแรกหน้าฉ่ำวาวไม่ใช่แค่เพราะเซรั่มแต่เป็นเพราะเลือดดี เพราะผิวนะคะ คือกระจกที่สะท้อนความสมบูรณ์ของเลือด หากเลือดพร่อง เลือดจาง เลือดคั่งการไหลเวียนของเลือดไม่ดี จะทำให้ผิวดูหมอง ดูแห้ง ดูไม่สดใส เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ลองดื่มชากุหลาบใส่เกากี้และตังกุยลงไป จะช่วยบำรุงตับและปรับสมดุลของเลือดได้ดีเลยค่ะ อย่างที่2นะคะ ผิวดูเด็กลงได้แค่นอนก่อน5ทุ่มตามนาฬิกาชีวิตนะคะ ตับจะเริ่มทำงานได้เต็มที่ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มถึงตี 3ถ้านอนดึกเกินไปนะคะ ระบบการล้างพิษแล้วก็การฟื้นฟูผิวเนี่ยก็จะไม่เต็มที่ เคล็ดลับง่ายๆ นอนให้ได้ก่อน5ทุ่มและใช้น้ำมันงานะคะ หรือว่า oil ทั่วไปก็ได้นวดบริเวณใต้ฝ่าเท้าก่อนนอน เพราะบริเวณฝ่าเท้านะคะ จะเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นลมปราณไตและม้าม ซึ่งการกระตุ้นบริเวณนั้นนะคะ จะสามารถทำให้หลับได้ลึกแถมผิวเนี่ยยังฟื้นฟูได้ดีอีกด้วย อย่างที่ 3 ค่ะ หยุดดื่มน้ำเย็นเพราะมันคือการทำลายผิว เพราะในทางแพทย์แผนจีนนะคะ การที่ดื่มน้ำเย็นเป็นประจำเนี่ยทำให้ม้ามอ่อนแอลง ซึ่งม้ามเนี่ยมันคือรากฐานในการสร้างเลือด ซึ่งถ้าหากว่าม้ามไม่แข็งแรงนะคะ มันจะทำให้ผิวเนี่ยซีดโทรมแถมยังทำให้บวมง่ายอีกด้วย ดังนั้นนะคะ เคล็ดลับคือเปลี่ยนมาดื่มน้ำอุ่น หรือว่าชาสมุนไพรอุ่นๆแทนเช่นแทนที่จะดื่มน้ำเปล่าๆนะคะ ก็ใส่สมุนไพรจีนบางตัวลงไป อย่างเช่นไม้ตรงเก๋ากี้ลงไปบ้าง หรือว่าดื่มน้ำอุ่นหลังตื่นนอนสัก1แก้วนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นระบบการไหลเวียนให้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างที่ 4 ค่ะ หน้าไม่ใสเพราะเครียดในทางแพทย์จีนนะคะ อวัยวะที่มีความเกี่ยวข้องกับความเครียดโดยตรงคือตับ ตับในทางแพทย์จีนนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการกระจายชี่ ถ้าชี่ตับติดขัดนะคะ จะทำให้ผิวพรรณเนี่ยมีความหม่นหมอง แถมยังทำให้เกิดสิวได้ง่าย โดยเฉพาะบริเวณคางหรือว่าแนวสันกราม เคล็ดลับนะคะ คือกดจุดเหอกู่เพื่อระบายชี่และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด หรือจะดื่มชาช่วยผ่อนคลาย อย่างเช่นการใช้ชาเก๊กฮวยนะคะ ผสมด้วยเปลือกส้มแห้ง อย่างที่ 5 ค่ะ ผิวหมองง่ายหลังประจำเดือนเพราะเลือดขาดไป ในทางแพทย์จีนหลังจากช่วงรอบเดือนเนี่ยเราจะเสียเลือดไปจำนวนมาก หากไม่บำรุงให้ดีนะคะ ร่างกายจะรู้สึกว่าไม่เพียงพอ แล้วก็ไปดึงเลือดจากผิวเนี่ยไปหล่อเลี้ยงบริเวณอื่นๆแทน มันทำให้ผิวแห้งไม่ค่อยสดใสแล้วก็เหี่ยวง่ายเหี่ยวเร็วด้วยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ แค่ดื่มซุปบำรุงเลือดบ้าง โดยการตุ๋นซุปใส่เกากี้ตังกุยแล้วก็ไก่ดำลงไป อย่างที่ 6 ค่ะ ผิวมันเป็นสิวเพราะความร้อนจากกระเพาะอาหารและตับ ในทางแพทย์จีนนะคะ เรามองว่าความร้อนจากกระเพาะอาหารและตับเนี่ย มักจะส่งผลขึ้นไปบริเวณใบหน้าเสมอ มันทำให้เกิดสิวแล้วก็มีผิวมันที่ไม่หายสักทีนึง เคล็ดลับง่ายๆนะคะ แค่ลดของหวานของมันของทอด และดื่มชาเก๊กฮวยผสมหวงฉีที่ในไทยเราจะคุ้นกันในชื่อปักคีหรือว่าอึ่งคีใช้ชานี้นะคะ จะช่วยลดสิวได้ดี และถ้าหากว่าใช้ระยะยาวจะช่วยลดผิวมันได้อีกด้วย อย่างที่ 7 ค่ะ อย่างหน้าฟูอย่างธรรมชาติต้องไม่ลืมบำรุงไต เพราะไตในทางแพทย์จีนนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมสารจริง หรือ essence ที่ก่อให้เกิดพลังชีวิต ซึ่งถ้าหากว่าไตพร่องลงนะคะ หน้าก็จะโทรมผิวก็จะเหี่ยวง่าย มีริ้วรอยเร็ว เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ต้มดื่มเก๋ากี้ ลูกเดือย ถั่วดำ ชะเอมเทศ ดื่มเป็นประจำ หรือจะนวดใบหูแล้วก็แช่เท้าในน้ำอุ่นเป็นประจำนะคะ ก็สามารถช่วยกระตุ้นลมปราณไตได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ7เคล็ดลับนี้ ทุกวันนี้เราทำอยู่ทั้งหมดกันกี่ข้อ ดูจบแล้วอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ผิวใสกันทุกคนนะคะ ชอบ Beauty Tips ในตอนนี้กันไหมคะ ถ้าชอบคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ และพบกันในตอนถัดๆไปค่ะ